เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง Knock the Door เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกพัฒน์ สมสาร รองปลัดเทศบาล เป็นประธานกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง Knock the Door โดยมีนางเพ็ญนี สุคำภา ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานกล่าวรายงาน และเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคาม จึงได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 เทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม และนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ตามคำสั่งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคาม ที่ 4/2564 ลงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 เรื่องแก้ไขคำสั่งจัดตั้งศูนย์อำนวยการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม และนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม และให้มีคณะกรรมการฝ่ายต่างๆดำเนินการเตรียมการเลือกตั้งอย่างถูกต้องตามกำหนด โดยคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งได้จัดทำแผนประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เพื่อดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง ให้เข้าถึงประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และประชาชนในเขตเทศบาล อันเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเลือกตั้งท้องถิ่น และได้กำหนดจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม ตามแผนประชาสัมพันธ์ ก่อนวันเลือกตั้งคือวันที่ 22-26 มีนาคม 2564 ภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บริสุทธิ์ ยุติธรรม กระตุ้นให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด และมีบัตรเสียน้อยที่สุด โดยกิจกรรมประกอบด้วย ประธานกล่าวเปิดงาน และปล่อยขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งตามห้างสรรพสินค้า ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม พนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคามและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจำนวน 20 คน โดยดำเนินการแบบรักษาระยะห่าง New Normal ตามมาตรการป้องกันโควิด-19